นี่คือดิจิม่อนราชินีผึ้งแสนสวยควีนบีม่อน สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่งแฟนตาซีสำหรับโปรไฟล์ดิจิมอนในวันนี้นะครับผมขอนำเสนอดิจิมอนที่มีชื่อว่าควีนบีม่อนควีนบีม่อนนี่บอกได้เลยว่าเป็นดิจิมอนสาวสวยหน้าตาประมาณนี้นะครับซึ่งตอนแรกผมเห็นภาพประกอบของคุณเธอเนี่ยเป็นภาพนี้ครับผมบอกก่อนได้เลยนะครับว่าตอนแรกไม่ได้สนใจอะไรแต่เพิ่งได้เห็นว่าเฮ้ยมันมีภาพ Illustrator อีกอันหนึ่งซึ่งเป็นตัวจริงๆของควีนบีม่อนครับผมซึ่งหน้าตาก็สวยประมาณนี้ได้นะครับที่จริงแล้วเนี่ยควีนบีม่อนนะครับเป็นดิจิมอนที่มีสายวิวัฒนาการมาจากดิจิมอนที่ชื่อแฟนบีมอนนะครับซึ่งเจ้าแฟนบีมอนตัวนี้ก็เป็นดิจิมอนที่มีสายวิวัฒนาการออกไปยังทรงของพวกดิจิมอนต่อหัวเสือพวกผึ้งอะไรพวกนี้อีกสายหนึ่งก็คือไทเกอร์เวสปามอนผมเคยทำไว้ในคลิปที่มีชื่อว่าดิจิมอนที่เป็นผึ้งแล้วท่านผู้ชมสามารถไป search ดูต่อได้อีกทีหนึ่งเนาะอันนั้นก็คือจะเป็นอีกสายหนึ่งของแฟนบีมอนแต่ทีนี้เนี่ยด้วยผลงานล่าสุดของซีรีส์ดิจิมอนนะครับที่เป็นดิจิมอนลิเบเรเตอร์เนาะอันนั้นก็คือจะเป็น comic ที่ว่าเล่นกับเรื่องของดิจิมอนการ์ดต่างๆนานานะครับก็จะมีตัวละครตัวหนึ่งที่มีชื่อว่าไซคิโยครับคนนี้ก็เป็นเด็กอายุ 11 ปีนะครับผมเด็กป .5 เนาะก็จะมีคู่หูที่มีชื่อว่าแฟนบีมอนนี่แหละครับและทีนี้ก็สามารถไปถึงร่างสุดยอดที่เป็นควีนบีมอนได้ซึ่งวันนี้ก็จะเอาโปรไฟล์เป็นหลักนะครับผมไม่ได้เจาะเรื่องของบทบาทอะไรไม่ได้มีสปอยเรื่องของดิจิมอนลิเบเรเตอร์อะไรเนาะแค่ให้เห็นว่าเด็กคนนี้เขามีดิจิมอนตัวนี้เป็นคู่หูนะครับแล้วก็วิวัฒนาการไปเป็นร่างสุดยอดเนี่ยระหว่างร่างสุดยอดมี2ร่างนะครับร่างโตเต็มวัยและก็ร่างสมบูรณ์ดิจิมอนที่ผมขอคุยในคลิปนี้มีแค่4ตัวเท่านั้นเนาะส่วนใครอยากจะรู้แบบลึกๆไปถึงแบบว่าร่างทารกของเจ้าแฟนบีมอนเลยก็ search คลิปตามที่ผมบอกเมื่อกี้ได้นะครับดิจิมอนที่เป็นผึ้งอะไรแบบนี้เดี๋ยววันนี้เราก็มาดูกันครับผมว่าในเรื่องราวของแฟนบีมอนที่สายวิวัฒนาการเป็นไปได้ถึงราชินีผึ้งตนนั้นจะมีข้อมูลอะไรยังไงที่น่าสนใจนะครับก่อนอื่นเรามาทบทวนกันนิดนึงนะครับผมก็แฟนบีมอนนะครับแฟนบีมอนเป็นดิจิมอนร่างเจริญวัยรูปแบบแมลงประเภทไวรัสโดยดิจิมอนตัวนี้นะครับเป็นดิจิมอน1ตัวที่มีรูปร่างเป็นแมลงและอาศัยอยู่ในฐานทัพปริศนาของ Digital World ที่มีชื่อว่า Royal Base ครับ Royal Base ก็จะเป็นฐานทัพลอยฟ้านะครับที่ว่ามีดิจิมอนแมลงอาศัยอยู่ต่างๆนานาใช่ไหมซึ่งฐานทัพลอยฟ้านั้นก็จะมีแฟนบีมอนที่เป็นส่วนหนึ่งนั้นนะครับที่อาศัยอยู่แล้วตัวของเขาเองก็เหมือนเป็นผึ้งงานที่คอยไปทำหน้าที่นู้นหน้าที่นี้ที่ได้รับมอบหมายมาจากผู้บังคับบัญชาอีกทีหนึ่งนะครับด้วยการที่เป็นดิจิมอนออกแนวร่างเจริญวัยเนาะความดุร้ายความโหดอะไรพวกนี้ก็จะไม่ค่อยมีส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นดิจิมอนออกแนวใสๆนะครับก็คือมีนิสัยร่าเริงชอบไปเล่นนู่นเล่นนี่ระหว่างปฏิบัติภารกิจก็มีบ้างโดยที่การที่เขาเป็นดิจิมอนที่เป็นผึ้งงานแบบนี้เขาก็จะมีหน้าที่ในการที่จะไปเก็บพวกวัตถุดิบน้ำหวานอะไรพวกนี้ที่มันจำเป็นต้องใช้ในรังของตัวเองนะครับใน Royal Base ที่บอกไปเมื่อกี้เขาก็จะมีการบินไปนู่นบินไปนี่แล้วก็ได้เจอกับพวกดิจิมอนพืชที่เขาก็สร้างความสนิทสนมได้บ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบทาเนมอนอย่างเงี้ยก็ได้ หรือกระทั่งพาวมอนเองอย่างเงี้ยนะครับก็ถือว่ามีความสนิทสนมกับแฟนบีมอนได้ค่อนข้างดีเลยโดยที่ตัวของเขาก็ทำงานงกๆๆไปนะครับแล้วก็ค่อยๆที่จะเติบโตขึ้นทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีมากยิ่งขึ้นแล้วก็เป็นส่วนช่วยในการที่จะปกป้องฐานทัพซึ่งหน้าที่ปกป้องฐานทัพหลักๆก็จะเป็นแบบสายวิวัฒนาการของไอ้พวกนี้แหละครับที่คอยดูแลคอยปกป้องอีกทีหนึ่งแต่ว่าแฟนบีมอนก็เป็นส่วน support ของผู้ที่คอยปกป้องนั้นอีกทีหนึ่งเนาะโดยที่ว่าฐานทัพ Royal Base นะครับก็จะมีการระบุไว้ว่ามันค่อนข้างที่จะมั่นคงแข็งแรงจากการที่ว่าพวกแฟนบีมอนแล้วก็พวกสายวิวัฒนาการต่างๆของเขาเนี่ยร่วมมือกันในการปกป้องเป็นอย่างดีนะครับโดยในโปรไฟล์ของแฟนบีมอนเท่าที่ผมดูก็ยังมีการระบุอยู่ว่าฐานทัพนั้นค่อนข้างเป็นปริศนาแต่ผมบอกได้เลยว่าถ้าเอาข้อมูลของ Queen Beemon ที่อยู่ในคลิปนี้มาโปะปุ๊บเนี่ย Royal Base มันจะดูมีความสมบูรณ์ทันทีว่าโอเคผู้ที่อยู่เบื้องหลังจริงๆผู้ที่เป็นผู้ปกครองสูงสุดของ Royal Base จริงๆเนี่ยก็คือ Queen Beemon ผู้เป็นราชินีนั่นเองเนาะโดยตัวของแฟนบีมอนนะครับอย่างที่บอกไปแล้วว่าเขาก็มีความสามารถในการที่จะต่อสู้ได้บ้างท่าไม้ตายของเขาคือ Gear Stinger ครับ Gear Stinger ก็เป็นการยิงส่วนเหล็กในของเขาโจมตีใส่ศัตรูและสามารถโจมตีแบบต่อเนื่องได้ด้วยนะครับส่วนอีกอันหนึ่งก็ไม่เชิงเป็นท่าไม้ตายแต่เป็นความสามารถกันละกันความสามารถนั้นก็มีชื่อว่าฮาจิฮาจิคอครับผมฮาจิฮาจิคอนะครับก็เป็นกลไกการเรียกพวกพ้องนะครับความสามารถนี้ก็ทำให้พวกพ้องมารวมตัวกันเวลาที่ตัวแฟนบีมอนตัวหนึ่งหรือแบบอยู่กันไม่เยอะก็เรียกมารวมกันเป็นฝูงเพื่อสร้างความได้เปรียบในการต่อสู้กับศัตรูนั่นเองครับทีนี้ดิจิมอนตัวต่อมานะครับผมอันนี้เป็นร่างโตเต็มวัยที่วิวัฒนาการมาจากแฟนบีมอนที่เป็นอีกสายหนึ่งได้เลยนะครับดิจิมอนตัวนี้มีชื่อว่าฟอชบีมอนครับผมฟอชบีมอนเป็นดิจิมอนร่างโตเต็มวัยรูปแบบไซบอร์กประเภทไวรัสนะครับบอกปุ๊บก็รู้เลยว่าไซบอร์กจริงๆนะครับคือลักษณะเนี่ยดูสีมีดำกับเหลืองเป็นองค์ประกอบหลักนะครับส่วนสีดำเนี่ยก็จะมีความเป็นไซบอร์กเลยส่วนสีเหลืองๆเนี่ยก็สื่อให้เห็นว่ายังมีทรงของพวกดิจิมอนแมลงอยู่นะครับสิ่งที่น่าสนใจเลยก็คือเขามีเหล็กในที่ยื่นออกมาเป็นหางของเขาเนาะอันนี้ก็คือสามารถใช้ในการโจมตีได้แน่ๆแล้วแต่ที่น่าไฮไลท์กว่าก็คือส่วนไอ้แขนของเขาเนาะที่มันเป็นแขนจักรกลสามารถที่จะใช้บดขยี้ร่างกายของศัตรูก็ได้นอกจากนั้นแล้วยังดูแล้วมีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านด้วยนะครับใดๆก็ตามแล้วเนี่ยดิจิมอนไซบอร์กตัวนี้มันก็มีบทบาทสำคัญกับ Royal Base เหมือนกันโดยที่ว่าถ้าเทียบกับ Wasmon นะครับดิจิมอนตัวนี้เนาะที่ผมบอกไว้ว่าเคยทำในคลิปของดิจิมอนผึ้งนั่นแหละว่าไอเนี่ยมันเป็นสายโจมตีนะครับสายที่แบบว่าคอยปกป้องรักษาดูแล Royal Base นี้ส่วนของ Forge Beemon นะครับที่เป็นร่างโตเต็มวัยหรือก็คือระดับเดียวกับ Wasmon อย่างเงี้ยนะครับหน้าที่ของไอตัวเนี้ยจะไม่เชิงออกไปแบบต่อสู้ลาดตระเวนขนาดนั้นแต่จะเป็นการก่อร่างสร้าง Royal Base ซึ่ง Royal Base นะครับก็ต้องบอกก่อนเลยว่ามีการแปลนมาแล้วว่าจะสร้างขึ้นมาในลักษณะไหนมีโครงสร้างมีแปลนอะไรยังไงอย่างเงี้ยนะครับตัวของ Forge Beemon ต้องทำตามแปลนที่องค์ราชินีมีการบอกมาไว้ความสามารถในการทำตามคำสั่งตัวนี้ถือว่าดีนะครับผมตรงใจองค์ราชินีเป็นอย่างมากเลยนะครับด้วยการที่ว่าตัวของเขาเองเนาะก็จะเหมือนมีสารที่มีคุณสมบัติของน้ำผึ้งอยู่นะมันก็สามารถเอามาประกอบในการสร้างฐานให้มีความแข็งแรงขึ้นได้โดยที่ตัวของเขาเองนะครับก็จะมีการประสานงานกับตัวแฟนบีมอนเป็นหลักด้วยซึ่งแฟนบีมอนก็อย่างที่บอกนะครับว่ามีหน้าที่คอยบินออกไปข้างนอกหาวัตถุดิบเข้ามาที่ฐานทัพเนาะแล้วทีนี้ตัวของฟอร์ดบีมอนนี่แหละก็จะดิวเอาของนี่มาใช้อย่างนั้นซิเพื่อที่จะสร้างนู่นสร้างนี่ตามคำสั่งของราชินีเท่าที่เป็นไปได้โดยมีข้อมูลหนึ่งระบุไว้ในโปรไฟล์ของฟอร์ดบีมอนด้วยนะครับว่า องค์ราชินีสั่งเขาก็ทำตามอย่างเคร่งครัดและด้วยความจงรักภักดีที่มีต้องการทำให้องค์ราชินีนั้นพึงพอใจเขาสามารถที่จะสร้างฐานทัพได้อย่างดีงามซึ่งโปรไฟล์ก็แอบน่ารักที่บอกว่าเนี่ยฟอร์ดบีมอนเขาไม่รู้ด้วยซ้ำนะว่าไอ้ที่เขาสร้างนู่นสร้างนี่ประกอบนู่นนี่อะไรพวกนี้ทำตามคำสั่งทำตามแปลนที่องค์ราชินีบอกไว้เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าภาพใหญ่ที่เขาสร้างเนี่ยมันคืออะไรแต่เขารู้แค่ว่าเขาทำแล้วองค์ราชินีดีใจเขาก็ยินดีที่จะสร้างให้เป็นไปตามภาพที่องค์ราชินีเห็นนะครับอ่ะก็คล้ายๆแบบพนักงานบริษัทนั่นแหละที่ว่าควีนบีมอนหรือก็คือ CEO เนี่ยต้องเห็นภาพกว้างส่วนพนักงานอย่างฟอร์ดบีมอนบางทีไม่ได้เห็นภาพใหญ่แต่ว่าเขาเชื่อมั่นและต้องการที่จะทำให้ตัวเองนั้นเป็นฟันเฟืองหนึ่งที่จะทำให้เป้าหมายขององค์ราชินีเป็นจริงได้นะครับเขาก็ยินดีอย่างที่บอกนะและทีนี้นะครับในส่วนของท่าไม้ตายบ้างครับผมท่าไม้ตายของฟอร์ดบีมอนจะมี2ท่านะครับท่าไม้ตายแรกมีชื่อว่า Torque Stinger ครับ Torque Stinger นะครับเป็นท่าที่เขาจะใช้เหล็กในของเขาพุ่งเข้าแทงที่ร่างกายของศัตรูนะครับซึ่งอันนี้เป็นเหล็กในที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่ซึ่งถ้าเกิดว่าดิจิมอนที่โดนเข้าไปไม่แข็งแรงพอโดนเข้าไปก็อาจถึงชีวิตได้เหมือนกันเนาะส่วนอีกท่าไม้ตายหนึ่งนะครับผม Bumble Vader ครับ Bumble Vader นะครับจะเป็นการสร้างเป็นพลังงานไฟฟ้าขึ้นมาที่แขนนะครับก็คือจะมีช็อตเปรี้ยๆด้วยแล้วก็มีแรงฟาดตุ้มเข้าไปแล้วก็จะเกิดเป็นระเบิดพลังสายฟ้าทำลายอีกฝ่ายหนึ่งได้ครับและหลังจากนั้นตัวของฟอร์ดบีมอนก็จะมีสายวิวัฒนาการไปเป็นเวสปามอนตัวนี้ครับเวสปามอนเป็นดิจิมอนร่างสมบูรณ์รูปแบบไซบอร์กประเภทไวรัสนะครับคือเวสปามอนเนี่ยเป็นดิจิมอนที่วิวัฒนาการมาจากฟอร์ดบีมอนซึ่งเป็นสายตรงโดยที่ว่าตัวของเขาก็จะมีความแข็งแกร่งและเป็นทหารแนวหน้าที่สามารถปกป้อง Royal Base ได้เป็นอย่างดีสิ่งที่เขาถืออยู่ที่มือขวาก็จะเป็นหอกที่มีอำนาจในการใช้ทิ่มแทงแล้วก็ใช้ในการต่อสู้ของตัวเวสปามอนหอกนี้มีชื่อว่า Royal Lance และที่ถืออยู่ที่มือซ้ายก็จะเป็นส่วนโล่พลังงานที่มีลักษณะเป็นหกเหลี่ยมซ้อนทับกันโล่นี้ก็จะมีชื่อว่า Royal Shield ซึ่งตัวของเขามีความสามารถในการต่อสู้ทั้งเชิงรุกและก็เชิงรับได้เป็นอย่างดีโดย Royal Base ที่เหล่าพวกดิจิมอนผึ้งเหล่านี้มีการช่วยกันปกป้องในระดับร่างสมบูรณ์ก็จะมีแคนนอนบีมอนอีกหนึ่งตัวที่คอยปกปักรักษา Royal Base โดยเทียบกันแล้วแคนนอนบีมอนก็จะปกปักรักษาในเชิงของภาพกว้างแต่ถ้าเกิดว่ามีศัตรูที่สามารถหลุดลอดเข้ามาที่ Royal Base ได้ใกล้ๆปุ๊บตัวของเวสปามอนก็จะต่อสู้ระยะประชิดกับศัตรูเหล่านั้นที่หลุดลอดเข้ามาอีกทีนึงนอกจากนั้นแล้วก็จะมีเวสปามอนบางตัวที่คอยอารักขาองค์ราชินีอย่างใกล้ชิดโดยเวสปามอนที่มีการอารักขาองค์ราชินีอย่างใกล้ชิดนั้นจะได้รับการขนานนามว่า Royal Guard โดย Royal Guard เหล่านั้นก็จะมีความพิเศษไปอีกทีหนึ่งด้วยนะครับว่าพวกเวสปามอนเหล่านั้นน่ะจะมี code name เป็นของตัวเองด้วยนะครับแต่ว่าเขาก็ไม่ได้ยกตัวอย่างนะว่า code name เนี่ยมันเป็น code name อะไรยินวอดก้ากอนเคียนติอะไรพวกนี้เป็น code name แนวๆนั้นหรือเปล่าเขาก็ไม่ได้บอกนะครับแต่ว่าข้อดีของพวกเวสปามอนที่ใกล้ชิดองค์ราชินีและก็ได้รับ code name นั้นนะครับเขาบอกว่าพวกเวสปามอนนี้จะเหมือนมีกำลังใจมีพลังในการปฏิบัติหน้าที่เยอะจนถึงขั้นที่ว่าสามารถวิวัฒนาการไปเป็นไทเกอร์เวสปามอนได้ด้วยครับก็หมายความว่าตัวไทเกอร์เวสปามอนที่เป็นร่างสุดยอดรูปร่างของเขาก็ประมาณนี้นะครับคล้ายๆกับตัวเวสปามอนแหละแต่ว่าก็ดูแล้วเป็นสายสู้แบบเต็มร้อยไปแล้วนะครับไม่ได้มีการถือโล่อะไรขนาดนั้น ซึ่งแน่นอนว่าพอกลายเป็นไทเกอร์เวสปามอนเนี่ยนะครับก็จะกลายเป็นองครักษ์ของราชินีไปอีกระดับหนึ่งซึ่งนั่นก็จะเป็นองครักษ์สูงสุดที่แข็งแกร่งที่สุดในบรรดาสายพวกนี้แล้วแหละครับใดๆก็ตามกลับมาที่เวสปามอนก่อนอย่างเงี้ยนะครับเขาก็บอกว่าในการต่อสู้ความดีใจที่ได้รับใช้องค์ราชินีใดๆก็ตามความซื่อสัตย์ภักดีที่พวกเขามีว่ากันว่าถ้าต้องปกป้ององค์ราชินีแล้วพวกเขาไม่เคยเสียดายชีวิตเลยแม้แต่น้อยครับในส่วนท่าไม้ตายของเวสปามอนมี2ท่านะครับท่าไม้ตายแรกคือ Mach Stinger ครับ Mach Stinger เป็นท่าที่ใช้ Royal Lance นี้ในการพุ่งเข้าแทงศัตรูอย่างรุนแรง Royal Shield ตัวที่ท่าไม้ตายหนึ่งนะครับผมคือการเอาโล่มาผสานกับพลังหอกของเขาเนาะRoyal Shield ผสานกับ Royal Lance สร้างเป็นลำแสงขึ้นมายิงโจมตีใส่ศัตรูได้ด้วย ซึ่งท่าไม้ตายนั้นมีชื่อว่า B Phalanx ครับผมและการวิวัฒนาการสู่ร่างสุดยอดของเวสปามอนนะครับอย่างที่บอกนะเมื่อกี้ถ้าตามโปรไฟล์แล้วเวสปามอนสามารถไปเป็นไทเกอร์เวสปามอนได้ด้วย แต่ก็มีส่วนที่น้อยมากๆจริงๆนะครับถึงจะสามารถเป็นระดับองค์ราชินีได้ควีนบีมอนดิจิมอนร่างสุดยอดรูปแบบไซบอร์กประเภทไวรัสนะครับซึ่งเราดูภายนอกตรงนี้นะครับบอกก่อนนะไอ้พวก Royal Base ที่ท่านผู้ชมได้ยินมาทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับภาพที่เห็นนี้ไม่ใช่ Royal Base นะแต่เป็นส่วนหนึ่งของร่างกายขององค์ราชินีครับควีนบีมอนที่เป็นองค์ราชินีตัวจริงอยู่ตรงนี้นะครับแต่ว่าไอ้ส่วนภายนอกที่เห็นเมื่อกี้ว่าเป็นขนาดใหญ่มากๆนี่เนาะเขาจะเรียกว่า Royal Throne ครับผมซึ่ง Royal Throne เหมือนเป็นส่วนงอกของร่างกายองค์ราชินีอีกทีหนึ่งแหมองค์ราชินีก็งอกซะใหญ่เลยนะโดยตัว Queen Beemon ข้อมูลระบุชัดเจนนะครับว่าเขาเป็นองค์ราชินีของ Royal Base และเป็นผู้ก่อกำเนิด Royal Base ในเชิงของการวางแปลนและก็การวางโครงสร้างทั้งหมดทั้งมวลครับคือ Royal Base เนี่ยเข้าใจว่าเหมือนเป็นคล้ายๆเมืองย่อมๆของพวกเหล่า Queen Beemon ทั้งหลายเนาะก็จะมีพวกแฟนบีมอนมีพวกเวสปามอนไทเกอร์เวสปามอนอะไรพวกนี้ที่คอยอยู่ใกล้ๆคอยอยู่รอบๆที่คอยปกป้อง Royal Base อีกทีหนึ่งครับโดย Royal Base จะมีหน้าตามีลักษณะเป็นอย่างไรขึ้นอยู่กับ Queen Beemon ที่เขาต้องการนั่นแหละครับว่าฐานทัพเราต้องมีห้องแบบนี้มีห้องแบบนั้นอะไรพวกนี้นะครับเพื่อให้ดิจิมอนที่อยู่ในฐานทัพสามารถอยู่ได้อย่างมีประสิทธิภาพโดยมันสมองของ Queen Beemon น่ากลัวมากนะครับเขาบอกว่าเป็นดิจิมอนที่ฉลาดฉลาดในแง่ที่ว่าสามารถวางแผนแล้วก็มีการต่อเติมพวก Royal Base อะไรพวกนี้ได้มีประสิทธิภาพดิจิมอนที่อยู่ที่นี่ก็สามารถที่จะอยู่ร่วมกันภายใต้อำนาจของ Queen Beemon ได้เป็นอย่างดีแล้วพวกน้องก็โอ้โหทั้งรักทั้งภักดีกับ Queen Beemon ตัวนี้นะครับแล้วดิจิมอนทั้งหลายที่เป็นลูกน้องที่คอยมารับใช้ Queen Beemon มีการรายงานนู่นมีการแจ้งนู่นแจ้งนี่ให้กับ Queen Beemon ความสามารถในการประมวลผลความสามารถในการคิดตอบรับปัญหาอะไรพวกนี้นะครับถือว่า Queen Beemon มีสติปัญญาที่ดีในการที่จะทำอะไรพวกนี้ได้ดีมากๆสิ่งเดียวที่ Queen Beemon จะดูด้อยกว่านะครับก็คือ Tiger Vespamon ครับ Tiger Vespamon นะครับเหมือนที่เกริ่นไว้เบื้องต้นเมื่อกี้แล้วนะครับว่าถ้าพูดถึงความสามารถในการต่อสู้จริงๆพละกำลังทั้งหมดทั้งมวลแล้วเนี่ย Tiger Vespamon เหนือกว่า Queen Beemon ครับซึ่งตัวนี้กล่าวได้ว่าไม่แปลกอะไรนะครับกับการที่ว่าคนที่มีพละกำลังมากมายมหาศาลแต่ว่าเขาก็มารับใช้ผู้ที่มีสติปัญญามีความสามารถในการวางแผนอะไรพวกนี้มันก็เป็นเหตุผล support ได้ว่า Tiger Vespamon นั้นยินดีที่จะรับใช้ Queen Beemon ตัวนี้นี่เองครับโดยถ้ามองในมุมของการที่มี Tiger Vespamon ที่เป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในกองกำลังเนาะแล้วก็ มีดิจิมอนที่เป็นร่างสมบูรณ์ร่างโตเต็มวัยคอยดูแล Royal Base ปกปักรักษาอะไรพวกนี้นะครับเรียกได้ว่า Queen Beemon นะครับไม่จำเป็นต้องไปต่อสู้อะไรเลยเนาะส่วนใหญ่ก็คือออกแนวสั่งการอะไรพวกนี้มากกว่านะครับในฐานะตัวองค์ราชินีตัวนี้เนาะแต่ตัวเขาเองนะครับถามว่าถ้าต้องต่อสู้จริงๆตัวองค์ราชินีเพียวๆเนี่ยเขาจะไม่ได้สู้แต่เขาจะใช้ไอ้ส่วนที่บอกเมื่อกี้เป็น Royal Throne เนาะในการที่จะใช้โจมตีได้ซึ่ง Royal Throne นะครับผมถ้าเกิดว่าเราสังเกตรูปร่างของมันแล้ว1คือเหมือนเป็นบัลลังก์องค์ราชินีก็ได้2คือมันจะมีส่วนแขนที่สามารถใช้ในการโจมตีนะครับส่วนแขนทั้งสองข้างนี้นะครับส่วนปลายก็คือจะมีเหล็กในที่สามารถเสียบร่างของศัตรูได้นะครับซึ่งอันนี้ก็คือเป็นท่าไม้ตายด้วยนะ Accel Stinger ครับผมนอกจากนั้นแล้วสังเกตว่าส่วนตูดของ Royal Throne นี้นะครับจะมีเป็นส่วนปืนใหญ่ด้วยนะซึ่งไอ้ส่วนตูดที่เป็นปืนใหญ่นี้ก็สามารถที่จะยิงลำแสงทำลายล้างโจมตีใส่ศัตรูได้ด้วยท่าไม้ตายนั้นมีชื่อว่า Hornet Eraser โดยความรุนแรงของ Hornet Eraser นี้นะครับผมถ้ายิงเต็มกำลังจริงๆสามารถที่จะทำลายภูเขาได้1ลูกครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็นข้อมูลของ Queen Beemon และก็พวกลูกน้องทั้งหลายทั้งมวลซึ่งกลายเป็นว่าข้อมูลของทั้งแฟนบีมอนฟอร์ดบีมอนและก็เวสปามอนนะครับส่วนใหญ่ก็คือชงมาว่ามีการพูดถึงองค์ราชินีไว้ตั้งแต่เบื้องต้นแล้วว่าพวกเขามีความจงรักภักดีมากน้อยแค่ไหนพอมาเป็น part ของท่านควีนบีมอนหรือก็คือองค์ราชินีปุ๊บกลายเป็นว่าข้อมูลขมวดมาเลยว่าเขาคือผู้บริหารผู้อยู่สูงสุดขององค์กรนะจ๊ะตัวเธอและเป็นผู้บริหารที่ดีซะด้วยลูกน้องก็หลงรักกันหัวปักหัวปั๊มนะครับแล้วก็ทำงานให้กับองค์ราชินีนี้เป็นอย่างดีก็เป็นข้อมูลในส่วนของตรงนั้นไปนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมท่านผู้ชมฟังแล้วเป็นอย่างไรบ้างครับผมรู้สึกชอบองค์กรของเจ้าพวกดิจิมอนเหล่านี้มากน้อยแค่ไหนขึ้นมาไหมนะครับหรือใครที่แบบว่าเทใจให้กับควีนบีมอนเลยนะน่ารักขนาดนี้ก็มีประเด็นตรงไหนอยากคอมเมนต์อยากพูดคุยอยากเสริมก็พูดคุยกันมาได้เลยนะครับทีนี้ผมก็รอความเห็นท่านผู้ชมนะครับว่าจะมีอะไรคอมเมนต์สนุกสนานมาพูดคุยกันบ้างหรือเปล่าสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose